นี่คือที่ประมูลวัวประมูลแกะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของ Australia ใช่แล้วครับ ทริปนี้นี่บอกเลยว่าผมมาสายลึกจริงๆนะ เราอยู่กันที่ Wagga Sale Yard หรือเรียกกันว่าเป็น Livestock Center ของเมืองนี้นะ เอาจริงๆเมืองเนี้ยประชากรเนี่ยหลักหมื่น แต่ประชากรแกะที่เข้ามาหมุนเวียนแต่ละปีเนี่ยหลักล้านนะฮะ และวันนี้เนี่ยเราเห็นภาพแบบนี้นี่คือแกะกว่า สามหมื่น ตัวที่ประมูลกันภายในเช้าวันเดียว เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตามากๆ จะสังเกตนะครับว่ามีแต่หนุ่มๆนะ แต่งตัวเหมือนคาวบอยกันมาแบบนี้ แล้วก็ไล่ประมูลกันทีละคอกทีละคอกแบบนี้ และตอนนี้ผมอยู่ในบรรยากาศกลางประมูลเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละคอกแต่ละคอกเนี่ยบางคนเขาก็จะมาจับจองกันไว้ก่อนว่า เฮ้ยคอกนี้เนี่ยดูหน่วยก้านดูสายพันธุ์ดูอายุดูน้ำหนักแล้วเนี่ยน่าประมูลต่อ และคือบรรยากาศคือโคตรมันครับ แอบไปถามราคามา เฮ้ย เอาจริงๆ ตกใจเหมือนกันแกะตัวนึงเนี่ย ทั้งตัวนะ เป็นๆ สี่พัน กว่าบาท ใครสนใจเนี่ย ไม่ได้ชวนมาประมูลนะฮะ แต่ชวนมาดูคลิปเต็มที่ช่อง Dan neramit ทุกช่องทาง